ททท.ร่วมกับขอนแก่นจ็อกกี้คลับ ลงนามหนังสือแสดงเจตจำนง มุ่งส่งเสริมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สู่จุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวเชิงกีฬา การแพทย์ สุขภาพ และการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม พร้อมที่จะดึงดูดตลาดนักท่องเที่ยวคุณภาพ ตลอดจนเกิดการกระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่น เพื่อให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนและฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยต่อไป
วันนี้นะคะก็เป็นพิธีลงนามความร่วมมือนะคะเพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศในพื้นที่ภาคอีสานและก็จังหวัดขอนแก่นและก็ใกล้เคียงระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะกับบริษัทขอนแก่นจ็อกกี้คลับนะคะซึ่งในการลงนามเนี่ยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญในส่วนของความร่วมมือการบูรณาการกับภาคเอกชนในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแน่นอนนะคะว่าในส่วนของบริษัทขอนแก่นจ็อกกี้คลับเนี่ยก็จะเป็นเอกชนที่จะลงทุนกิจการเพื่อการท่องเที่ยวเป็นสินค้าและ product อีกสินค้าหนึ่งที่จะตอบโจทย์นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นนะคะในเรื่องของ sport complex สำหรับนักกีฬาเพื่อความเป็นเลิศหรือคนที่ชื่นชอบทางด้านกีฬาในลักษณะที่เป็น sport tourism complex อันนี้ก็ใช่แล้วก็ในส่วนของการที่จะมีพื้นที่ตอบโจทย์ทางด้านของ health and wellness ซึ่งก็ถือว่าเป็นสินค้าทางการบริการทางการท่องเที่ยวที่ ถือว่าตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมจากทั่วโลกหลายๆคนเนี่ยนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็จะชูจุดแข็งทั้งสองส่วนนี้นะคะ ทั้ง Eco Health and Wellness รวมถึง Sport Tourism ไปยังนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศให้เข้ามาบำบัดฟื้นฟูรักษาพยาบาลก็ถือว่ายิงปืนนัดเดียวก็ได้นกหลายตัวเลยนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับความร่วมมือดีๆแล้วก็คิดว่าในส่วนนี้เองเนี่ยก็น่าจะเป็นการขยายฐานในส่วนของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามายังภูมิภาคภาคอีสานโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดขอนแก่นเพราะถ้าเราดูจากแนวโน้มนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในช่วง5เดือนแรกนะคะก็ ทุกตัวนะคะก็มีอัตราการเพิ่มที่เติบโตอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นจำนวนผู้เยี่ยมเยือนนักท่องเที่ยว ชาวไทยและชาวต่างชาติมากกว่าเกือบ5ล้านคนนะคะทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติรายได้ทางด้านของการท่องเที่ยวเฉพาะขอนแก่นก็ 13,000 ล้านก็มีอัตราการบวกเช่นเดียวกันแล้วก็ที่สำคัญค่ะในส่วนของอัตราการเข้าพักนะคะตอนนี้เกือบถึง 70% แล้วใน5เดือนแรกซึ่งถือว่าเกินความคาดหมายนะคะแล้วก็คิดว่าในแง่ของความสัมพันธ์การบูรณาการแบบนี้นะคะในส่วนของมิติการท่องเที่ยวทั้งในและนอกอุตสาหกรรมเนี่ยก็น่าจะทำให้ทั้งรายได้จำนวนผู้เยี่ยมเยือนแล้วก็ภาพลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นและภาคอีสานน่าจะอยู่ในสายตาคนทั่วโลกได้ไม่ยากเลยค่ะ
ก็ด้วยความยินดีนะครับที่มีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็ผมว่าวัฒนธรรมของภาคอีสานเนี่ยเป็นอะไรที่น่าจะนำเสนอแก่ชาวโลกให้รู้มากกว่านี้นะฮะแล้วก็อยากจะเชิญชวน ชาวไทยและชาวต่างชาตินะฮะเข้ามาเที่ยวภาคอีสานมากขึ้น นะครับแล้วก็ผมว่าตรงนี้เนี่ยเราก็จะน่าจะมีประโยชน์นะฮะและสร้างงานสร้างความเชื่อมั่นสร้างงานให้คนอีสานนะฮะอย่างผมก็คนอีสานด้วยนะฮะแล้วก็อยากจะทำให้บ้านเกิดเมืองนอนบ้างครับผมอยากจะสร้าง
เหมือนกัน สร้างความเชื่อมั่นสร้างภาพลักษณ์ค่ะ
นักขี่ม้าของคนไทยให้ไปสู่สายตาชาวโลกนะฮะพูดเกี่ยวกับการขี่ม้าก็กีดขวางพวกโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะฮะครับแล้วก็ให้สร้างแหล่งรักษา ม้าที่นั่นด้วยครับ แล้วก็เราจะสร้างแบบ โรงพยาบาลม้านะฮะแล้วก็โรงพยาบาลที่ช่วยเหลือเด็กที่พิเศษนะเด็กออทิสติกพวกนี้ครับ นะฮะช่วยกันแบบม้ารักษาคนคนรักษาม้าอะไรเงี้ยครับราชาบำบัดอย่างเงี้ยนะครับใช่ครับ
ก็ต้องบอกนะคะว่าตอนนี้ประเทศไทยเราพร้อมมากผู้ประกอบการเราพร้อมมากมิติของสินค้าทางการท่องเที่ยวใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นมาอย่างเช่นเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของวงการท่องเที่ยวแน่นอนว่าตอนนี้มวยไทยเราไปทั่วโลกแล้วแต่มันก็จะมีอีกหลายๆมิติอย่างเช่นนะคะตัวอย่างอาจจะสมมติว่าพูดถึงม้าแข่งเนี่ยตอนนี้ความต้องการ demand ของคนใช้คือคนที่อยู่กับในส่วนของวงการม้าแข่งจะรู้เลยว่าเป็นนักท่องเที่ยวคุณภาพเป็นผู้เยี่ยมเยือนคุณภาพถึงแม้ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ใช่นักท่องเที่ยวแต่เขาเป็นผู้แข่งขันแต่แน่นอนอีกหน่อยผู้แข่งขันหรือผู้เยี่ยมเยือนที่เข้าสู่วงการนี้ก็จะกลายเป็นนักท่องเที่ยวและก็จะกลายเป็นนักท่องเที่ยวคุณภาพชั้นดีที่มาใช้จ่ายเงินในประเทศไทยได้อย่างมีมูลค่าที่มหาศาลทีเดียวค่ะค่ะต้องขอบคุณมากค่ะ